สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลิปิการองค์การ รหัสนิสิต หกห้าสามหกสี่สองเจ็ดห้า วันนี้จะมาพูดเรื่องประเภทของข้อมูล ประเภทของข้อมูลในภาษา C แบ่งเป็น สี่ กลุ่มดังนี้ หนึ่ง ข้อมูลประเภทอย่างง่าย สอง ข้อมูลประเภทสตริง สาม ข้อมูลประเภทโครงสร้าง สี่ ข้อมูลประเภทพอยเตอร์ ข้อมูลประเภทอย่างง่าย อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ข้อมูลประเภทอย่างง่าย จำนวนเต็มได้แก่ชนิดข้อมูล int short long รวมถึงจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มลบ และจำนวนเต็มศูนย์ ตัวอย่างเช่น สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ลบ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด หรือ ศูนย์ จำนวนจริงได้แก่ชนิดข้อมูล float double เป็นจำนวนที่มีจุดทศนิยม ตัวอย่างเช่น เก้าสิบห้าจุดสองเจ็ดสี่ เก้าสิบห้าจุดสองหกห้า ตัวอักขระได้แก่ชนิดข้อมูล char เป็นตัวอักขระโดดๆตัวเดียว ตัวอย่างเช่น B D สี่ เครื่องหมายสงสัย ดอกจันค่ะ ตัวแปรและการกำหนดตัวแปร ตัวแปรเป็นตำแหน่งในหน่วยความจำที่เราสามารถอ้างอิงถึงได้ด้วยชื่อเฉพาะ เราสามารถเก็บค่าข้อมูลไว้ในหน่วยความจำนี้ และยังสามารถเปลี่ยนแปลงค่าข้อมูลนี้ได้ด้วย การกำหนดตัวแปรจะเป็นการบอกตัวแปรภาษาให้จองหน่วยความจำให้เพียงพอสำหรับการเก็บค่าของตัวแปรชนิดนั้น พร้อมทั้งกำหนดชื่อเฉพาะให้กับตัวแปรนั้น การกำหนดตัวแปรจำเป็นจะต้องกำหนดทั้งชนิดตัวแปรและชื่อตัวแปร คำสั่งการกำหนดตัวแปร อันนี้คือตัวอย่างรูปแบบคำสั่งนะคะ คือสร้างตัวแปรหลายตัวชนิดเดียวกันพร้อมๆกันโดย int x y z ค่ะ อันนี้คือตัวอย่างของชนิดข้อของข้อมูลขนาดและช่วงค่าข้อมูลที่จัดเก็บได้ค่ะ ชื่อเฉพาะใช้สำหรับเรียกชื่อสิ่งที่ผู้เขียนโปรแกรมกำหนดขึ้นใช้เอง เช่น ชื่อตัวแปร ชื่อโปรแกรม ชื่อฟังก์ชัน ภาษา C เป็น case sensitive ดังนั้น sum and sum จะหมายถึงชื่อเฉพาะคนละตัว กฎการตั้งชื่อขึ้นต้นด้วยตัวอักษร หรือตัวขีดเส้นใต้ underscore ตัวต่อไปจะเป็นตัวอักษรตัวเลขหรือตัวขีดเส้นใต้ underscore ก็ได้ ต้องไม่มีช่องว่าง ตัวอักษรตัวพิมพ์เล็กและตัวพิมพ์ใหญ่มีความหมายต่างกัน ต้องไม่ใช่คำสงวนและคำมาตรฐานที่ใช้ในภาษา C และตัวอย่างชื่อเฉพาะที่ถูกต้องค่ะ และนี่คือตัวอย่างชื่อเฉพาะที่ไม่ถูกต้อง อันนี้คือตัวอย่างคำสงวนค่ะ คำสั่งการกำหนดค่า รูปแบบคำสั่งตัวแปรเท่ากับนิพจน์ จะทำการประมวลผลค่านิพจน์ทางด้านขวามือ แล้วจะนำผลลัพธ์ไปเก็บไว้ในตัวแปรทางด้านซ้ายมือ ข้อสังเกต ตัวแปรในนิพจน์ทางด้านขวามือของเครื่องหมายเท่ากับ จะไม่ถูกเปลี่ยนแปลงค่าทางด้านซ้ายมือของเครื่องหมายเท่ากับจะต้องเป็นตัวแปรและมีเพียงตัวแปรเดียวเท่านั้น อันนี้คือตัวอย่างค่ะ การกำหนดค่าเริ่มต้นให้กับตัวแปร รูปแบบคำสั่ง ชนิดตัวแปร ตัวแปรเท่ากับค่าเริ่มต้น อันนี้คือตัวอย่างโปรแกรมค่ะ คำสั่งการกำหนดค่าแบบลูกโซ่ รูปแบบคำสั่งตัวแปรหนึ่งเท่ากับตัวแปรสองเท่ากับนิพจน์ เริ่มแรกจะทำการประมวลผลค่านิพจน์ทางด้านขวามือ แล้วจะนำผลไปเก็บไว้ในตัวแปรทางด้านซ้ายมือที่อยู่ใกล้นิพจน์มากที่สุดก่อน แล้วนำค่าไปเก็บไว้ในตัวแปรตัวถัดไปทางซ้ายเรื่อยๆจนครบ อันนี้คือตัวอย่างค่ะ อันนี้คือตัวอย่างโปรแกรมค่ะ ตัวกระทำเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ในนิพจน์เพื่อสั่งให้ทำการประมวลผลอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อให้ได้ค่าผลลัพธ์และสามารถใช้ค่านี้ไปกำหนดค่าให้กับตัวแปรอื่นได้ ประเภทของตัวกระทำ ตัวกระทำทางพีชคณิต ตัวกระทำเปรียบเทียบและตรรกะ ตัวกระทำการกำหนดค่า อันนี้คือตัวอย่างการกระทำทางพีชคณิตค่ะ ทำคูณหารเปอร์เซ็นต์ก่อนบวกลบ และถ้ามีวงเล็บจะทำในวงเล็บในก่อน ตัวกระทำการหาร ผลลัพธ์ของการหารขึ้นอยู่กับค่าหรือตัวแปรที่มากระทำกัน ถ้าตัวแปรที่มากระทำตัวใดตัวหนึ่งหรือทั้งคู่เป็นจำนวนจริง ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นจำนวนจริง ถ้าตัวแปรที่มากระทำทั้งคู่เป็นจำนวนเต็ม ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นจำนวนเต็ม โดยจะปะเศษทิ้งถ้ามีวงเล็บ อันนี้คือตัวอย่าง เศษของการหารจะใช้เฉพาะการกระทำกับค่าหรือตัวแปรจำนวนเต็มเท่านั้น และผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นจำนวนเต็มที่เป็นเศษของการหาร ตัวอย่าง อันนี้คือตัวอย่างโปรแกรมค่ะ อันนี้คือตัวอย่างการประมวลผลนิพจน์ที่มีตัวกระทำมากกว่าหนึ่งตัวค่ะ คือเราจะทำในวงเล็บก่อนนะคะ กรณีที่มีวงเล็บ วงเล็บจะสามารถบังคับให้ลำดับการกระทำของตัวการกระทำเปลี่ยนแปลงได้ โดยจะต้องประมวลค่าในวงเล็บข้างในก่อนค่ะ ผลของคำสั่ง a เท่ากับ b คืออะไร อันนี้คือตัวอย่างนะคะ การแปลงข้อมูลตามชนิดของตัวแปร รูปแบบคำสั่งตัวแปรเท่ากับนิพจน์ การแปลงข้อมูลตามชนิดของตัวแปร เริ่มจากการประมวลค่านิพจน์ทางด้านขวามือแล้วนำผลลัพธ์ไปให้กับตัวแปรทางด้านซ้ายมือ หากผลลัพธ์ที่ได้มีชนิดข้อมูลต่างชนิดกับตัวแปรทางด้านซ้ายมือจะปรับเปลี่ยนค่าตามชนิดของตัวแปรนั้น โดยอัตโนมัติค่ะ อันนี้คือตัวอย่างค่ะ การเปลี่ยนชนิดของข้อมูล รูปแบบคำสั่งชนิดตัวแปรนิพจน์ การเปลี่ยนชนิดของข้อมูลทำได้โดยระบุชนิดที่ต้องการเปลี่ยนตัวแปรหรือนิพจน์ int สี่จุดแปด เปลี่ยนชนิดข้อมูลเป็นจำนวนเต็ม สี่ float ห้า เปลี่ยนชนิดข้อมูลเป็นจำนวนจริง ห้าจุดศูนย์ float เจ็ดหารสี่ เปลี่ยนเป็นผลหารจำนวนเต็ม หนึ่ง เป็นจำนวนจริง หนึ่ง float เจ็ดหาร float สี่ เป็นเปลี่ยนเป็นจำนวนจริง เจ็ด และ สี่ เสียก่อน แล้วจึงคำนวณผลหาร เจ็ดหารสี่ ได้จำนวนจริง หนึ่งจุดเจ็ดห้า ค่ะ ปัญหาการหารจำนวนเต็ม การหารจำนวนเต็มเป็นปัญหาที่พบบ่อยมาก ผลหารจะเป็นค่าจำนวนเต็ม ป้องกันการเกิดปัญหานี้ได้โดยการแปลงข้อชนิดข้อมูล ตัวตั้งหรือตัวหารอย่างน้อยหนึ่งตัว จากจำนวนเต็มให้เป็นจำนวนจริงก่อนการหาร ตัวอย่าง อันนี้คือตัวอย่างโปรแกรมค่ะ ตัวกระทำเปรียบเทียบ ตัวกระทำเปรียบเทียบเป็นการนำข้อมูลสองข้อมาเปรียบเทียบกัน เพื่อใช้ในการตัดสินใจใช้ในข้อความเงื่อนไข ผลของการเปรียบเทียบจะได้ค่าจริงหรือเท็จเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง ตัวกระทำเปรียบเทียบในภาษา C มีดังนี้ น้อยกว่า มากกว่า น้อยกว่าหรือเท่ากับ มากกว่าหรือเท่ากับ เท่ากับ ไม่เท่ากับค่ะ ตัวกระทำเชิงตรรกะ อันนี้คือตารางค่าความจริงนะคะ Complex Boolean กรณีที่มีวงเล็บพิจารณาค่าในวงเล็บก่อน กรณีที่ไม่มีวงเล็บพิจารณาค่าตามลำดับของ ลำดับการประมวลผลตัวกระทำ สรุปลำดับความสำคัญของการประมวลผลตัวกระทำดังนี้ค่ะ อันนี้คือตัวอย่างค่ะ
ไม่
ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ